วิธีการเคลื่อนย้ายถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่เราหลอกตัวเองว่าเราตัวเล็กนะคะมันก็แค่ขยับไปขยับไป ขยับมาเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะค่อยๆ move ตัวเก้าอี้ไปได้แต่ถ้ามีความรู้สึกว่าอยากจะเอาจากในห้องนั่งเล่นไปไว้หน้าบ้านยกได้ไหมอย่างยิ้มนะคะเป็นคนที่ยกอะไรหนักไม่ค่อยได้ต้องบอกตามตรง แรงไม่ค่อยมีแต่ตัวนี้หลังจากที่ลองยกดูแล้วเอ๊ะยิ้มก็สามารถยกได้เห็นไหมคะ แต่จะเดินได้หรือเปล่าไม่รู้นะคีย์ที่อยากจะบอกคุณนะคะจริงๆคือมันสามารถเคลื่อนย้ายง่ายแค่ขยับไปซ้ายขวาผลักมันไปเลื่อนไปง่ายๆสามารถยกได้ไหมยกได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องของโครงสร้างว่าไอ้ที่ประกอบมาจะมีอะไรไหมคุณสามารถยกแล้วก็ย้ายไปที่ไหนๆก็ได้เพราะตอนที่ออกจากที่ร้านเราไปก็ไปเป็นตัวแบบนี้เลยค่ะแพ็คไปอย่างดีไปถึงที่บ้านคุณนะคะแค่แกะแล้วก็วางใช้งานอยากนั่งตรงไหนอยากสบายตรงไหนพาทิวลิปไปตรงนั้นเลยค่ะ